วิธีตั้ง uh, กันขโมยเนาะกันขโมยโทรศัพท์เนาะเวลาคนมาจับแล้วมันสิรั่งหรือว่าเวลาเวลาเอาสากโยสิเนาะแล้วมีคนมาถอดสากมันไมนสิรั่งเนาะประมาณนี้เนาะให้เขา Google Pay เนาะ Google Pay Store เนาะนะคะ Anti นะรับพิมพ์ Anti Safe a l a r m เนาะแล้วก็จะเป็นเรื่องนี้แล้วก็ติดตั้งเนาะรอแป๊บน,นึง ติดตั้งแล้วก็เปิดเตอร์แล้วเนาะแล้วก็เลือกอเอ็กเซเนาะอันนี้มันมีสองันเนาะแบบแบบที่หนึงก็คือเฮาเวลาเขาตั้งไว้แล้วเขาเปิดไว้แล้วเนาะเฮามาแตะแล้วมันสิลังเนาะ มีคนมาจับมา้ยางของเขาเนี่ยมันสิลังแล้วอันที่สองก็คือเขาเสียบสากไว้แล้วมีคนมาถอดของเขาเนี่ยมันสิลังเนาะตัวยางเนาะก็เลือกเข่าต้องเซตเซตก่อนเนาะให้ใส่รหัสเนาะหรือว่าหรือว่าไซไซอ่ไลยวัตล็อกลายวัตก็ได้เนาะก็เลือกเสียงนี่เลือกตัวใดก็ได้เนาะแล้วแต่ไปสิมาเนาะเลือกเซตตัวยางเนาะตั้งเป็นตัวนี้ นีครับตัวยางเนาะร่องร่องรอ,องเทสลงเนาะอันนี้ตั้งร่องร่องรอ,องตั้งเป็นแบบสาก,ก็เนาะกดแอคที a t e ปึ๊บสายแล้วเนาะตัวยางเนาะมีคนมาถอดตรงเาเนาะถอดสายสาเนาะ นี่ได้กี่บาร์้นี่ยนี่ได้กี่บารเนาะควาควายแย่งกับก้าเาเนาะต้องหู้รหัสเนาะจังจังปิดไรตัวยางตัวที่สองเนาะ เข,า,ขาตั้งแบบคนมาแตะเนาะนี่ประมาณนี้เนาะสมมุติคนมาจับเนาะ,ะนี่สีห้องเนาะ ผมบ่อยากรหัสก็ปิดเครื่องบ่ได้คือเก่าเนาะที่ว่ามีซั่นนี้เนาวิธ